โค้ชคะ ตอนนี้กำลังจะทำการกู้เงินธนาคารมาปิดหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล ที่ยืมที่กู้ยืมมาทำธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ดอกเบี้ย สี่จุดห้าห้า โดยกู้โดยการเอารถไปค้ำประกันวงเล็บเช่าซื้อใหม่ควรทำไหมคะ โจทย์อย่างนี้ นะฮะหนึ่งครับผมอยากให้ดูเรื่องของดอกเบี้ยโดยรวมนะว่าดอกเบี้ยใหม่เนี่ย มันถูกกว่าดอกเบี้ยเก่าหรือไม่อย่างไรนะครับหรือถ้าดอกเบี้ยเท่าๆกับของเดิม ค่างวด ที่เราต้องผ่อนรายเดือนเนี่ยมันต่ำลงหรือไม่อย่างไร เพราะว่าถ้า คุณกรรณิกาตัดสินใจทำสินเชื่อตัวใหม่แบบนี้เนี่ยนะครับเอารถไปเข้าเพื่อเอาเงินมาเคลียร์สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย ก็น่าจะเป็นโจทย์ที่ว่าเราเริ่มเหนื่อยกับการเคลียร์หนี้สินเชื่อส่วนบุคคลซึ่งดอกเบี้ยมันสูงสุดเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งั้นถ้าเกิดการเอารถไปเคลียร์เนาะแล้วทำให้ดอกเบี้ยต่ำลงผ่อนต่ำลงหายใจหายคอดีขึ้น ก็ทำได้ นะครับแต่ผมอยากจะใส่ดอกจันอันนี้ไว้นิดนึงนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต้องทำการรีไฟแนนซ์สินทรัพย์ใหญ่ๆอย่างเช่นบ้าน รถ เพื่อเอาส่วนต่างหรือเอาเงินก้อนนะออกจากบ้านจากรถมาเคลียร์หนี้เดิม ที่เป็นหนี้บริโภคบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคล ถ้าเมื่อไหร่มีการกู้จากทรัพย์มาเคลียร์หนี้ สิ่งที่เราควรทำคือครั้งหน้าอย่าเป็นอย่างนี้ ครั้งหน้าต้องไม่มีอย่างนี้ ครั้งหน้าต้องบริหารเงินให้ดีกว่านี้ นะครับอ่า เอาตามหลักการก่อนนะครับถ้าดอกเบี้ยต่ำลงผ่อนน้อยลงทำได้ครับนะแล้วก็ดูแลการเงินดีๆนะอย่าให้กลับมาช่องนี้ท่านี้อีกนะฮะอ่าโอเค